ใบบัวชอบกินเยลลี่ค่ะ
ขุนชอบกินขนมเค้กครับ
ต้นกล้าชอบกินขนมโตเกียวครับ
แก้วตาชอบกินขนมไข่ค่ะ
ออมสินชอบกินโดนัทค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังสอบถามเพื่อนๆอยู่ค่ะ ว่าชอบกินขนมอะไรบ้าง แล้วนักเรียนล่ะคะ ชอบกินขนมอะไรบ้างคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีขนมที่นักเรียนชอบกินไหมค่ะ จากที่คุณครูสอบถามนักเรียนชั้นป.3 เกี่ยวกับขนมที่นักเรียนชอบกิน ได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ แล้วนักเรียนชั้นป.3 ชอบกินขนมอะไรบ้าง จำนวนกี่คน นักเรียนมานับทีละ 5 นับพร้อมกันกับคุณครูนะคะ จะได้ว่าขนมเค้ก 5 10 15 20 21 มีจำนวน 21 คนค่ะ ขนมโตเกียว 5 10 11 12 มีจำนวน 12 คนค่ะ เยลลี่ 5 10 15 16 17 18 มีจำนวน 18 คนค่ะ โดนัท 5 10 15 20 21 22 23 24 จำนวน 24 คนค่ะ ขนมไข่ 5 6 7 8 9 จำนวน 9 คนค่ะ ถ้าคุณครูต้องการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ให้มีความน่าสนใจ และช่วยให้อ่านข้อมูลง่ายและรวดเร็ว นักเรียนคิดว่าคุณครูควรนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใดคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ ต้นกล้าเชิญเลยค่ะ
นำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพครับ
เก่งมากเลยค่ะต้นกล้า แล้วถ้าคุณครูจะนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิรูปภาพนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างคะ มีนักเรียนคนใดพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ใบบัวเชิญเลยค่ะ
แผนภูมิรูปภาพประกอบด้วย ชื่อแผนภูมิ ตัวแผนภูมิ และข้อกำหนดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะใบบัว เราจะได้ว่าแผนภูมิรูปภาพนั้นประกอบด้วยชื่อแผนภูมิ ตัวแผนภูมิ และข้อกำหนดค่ะ จากข้อมูลนี้เราจะตั้งชื่อแผนภูมิรูปภาพว่าอย่างไรดีคะ ใบบัวพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จะตั้งชื่อว่าจำนวนนักเรียนชั้นป.3 ที่ชอบกินขนมชนิดต่างๆค่ะ
เก่งมากเลยค่ะใบบัว ชื่อของแผนภูมิรูปภาพนั้นต้องแสดงให้รู้ว่าเรากำลังเสนอข้อมูลหรือจำนวนของสิ่งใด นอกจากชื่อของแผนภูมิรูปภาพ ในการเขียนแผนภูมิรูปภาพ นักเรียนต้องพิจารณาว่ามีข้อมูลทั้งหมดกี่รายการ และมีรายการอะไรบ้าง จากข้อมูลที่ได้มาในข้างต้น มีข้อมูลกี่รายการคะ และมีรายการอะไรบ้างคะ นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ขุนเชิญเลยค่ะ
มีข้อมูล5รายการครับ ได้แก่ ชอบกินขนมเค้ก ชอบกินขนมโตเกียวครับ ชอบกินเยลลี่ ชอบกินโดนัทครับ ชอบกินขนมไข่ครับ
เก่งมากเลยค่ะขุน และจากข้อมูลที่ได้เราควรกำหนดให้1รูปแทนจำนวนนักเรียนกี่คนดีคะ ออมสินพอจะบอกคุณครูและเพื่อนๆได้ไหมคะ
กำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนค่ะ
ได้ค่ะ แล้วทำไมออมสินถึงกำหนดให้1รูปแทนจำนวนนักเรียน1คนคะ
เพราะจะสามารถเขียนรูปแทนจำนวนนักเรียนที่ชอบกินขนมต่าง ๆ ได้ทุกรายการค่ะ
เก่งมากเลยค่ะออมสิน แต่ถ้าหากนักเรียนกำหนดให้1รูปแทนจำนวนนักเรียน1คน แผนภูมิรูปภาพที่แสดงนั้นจะเป็นอย่างไรคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ จากแผนภูมิรูปภาพนักเรียนจะเห็นว่ามีจำนวนรูปภาพของแต่ละรายการเยอะเกินไปหรือไม่ และใช้เวลาพอสมควรในการเขียนแผนภูมิรูปภาพหรือไม่คะ จากข้อมูลนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลในบางรายการมีจำนวนเยอะ อาจใช้เวลาในการสร้างแผนภูมิรูปภาพ และอ่านแผนภูมิรูปภาพพอสมควร แล้วเราจะกำหนดข้อกำหนดได้อย่างไร ในแผนภูมิรูปภาพนี้ นักเรียนมาช่วยคุณครูสร้างข้อกำหนดของแผนภูมิรูปภาพนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้อมูลมี 5 รายการ มีจำนวนเท่าไหร่บ้างคะ 21 12 18 24 และ 9 ค่ะ ถ้าเรากำหนดให้ 1 รูปแทนจำนวนนักเรียน 2 คน หมายความว่าถ้ามีนักเรียน 2 คน เราจะเขียนแทนด้วยรูป 1 รูปค่ะ แล้วถ้ามีนักเรียน 12 คนล่ะคะ เราจะเขียนแทนด้วยรูปกี่รูป คิดได้อย่างไรคะ จากข้อกำหนดนะคะ เรากำหนดให้ 1 รูปแทนจำนวนนักเรียน 2 คน จะได้ว่านักเรียน 2 คน เขียนแทนด้วยรูป 1 รูปดังนี้ค่ะ จะได้ว่านักเรียน 12 คน เราจะเขียนแทนด้วยรูป 6 รูป นั่นคือ 12 หารด้วย 2 เท่ากับ 6 ค่ะ เราจะได้ว่าถ้ากำหนดให้รูป 1 รูปแทนจำนวนนักเรียน 2 คน จำนวนรูปที่จะเขียนเท่ากับจำนวนนักเรียนหารด้วย 2 ค่ะ แต่จากข้อมูลทั้ง 5 รายการ นักเรียนจะเห็นว่า 21 และ 9 หารด้วย 2 ไม่ลงตัว จะได้ว่า 21 หารด้วย 2 เท่ากับ 10 เศษ 1 นั่นคือเราจะใช้รูปสามเหลี่ยม 10 รูป และเศษ 1 เราจะใช้รูปสามเหลี่ยมครึ่งรูปแทนค่ะ แล้วถ้าคุณครูกำหนดให้รูป 1 รูปแทนจำนวนนักเรียน 3 คน เมื่อพิจารณา 21 12 18 24 และ 9 เราจะพบว่าทุกจำนวนหารด้วย 3 ลงตัวค่ะ ดังนั้นกำหนดให้รูป 1 รูปแทนจำนวนนักเรียน 3 คนน่าจะเหมาะสมค่ะ ถ้าเรากำหนดให้ 1 รูปแทนจำนวนนักเรียน 3 คน ในตัวแผนภูมิรูปภาพของแต่ละรายการจะต้องวาดรูปกี่รูปคะ นักเรียนมาช่วยคิดไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ เราจะได้ว่าชอบกินเค้ก 21 คน ต้องวาดรูป 21 หารด้วย 3 เท่ากับ 7 รูปค่ะ ชอบกินขนมโตเกียว 12 คน ต้องวาดรูป 12 หารด้วย 3 เท่ากับ 4 รูปค่ะ เมื่อนักเรียนจะเขียนแผนภูมิรูปภาพและทราบข้อกำหนดแล้ว หลังจากนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองเขียนแผนภูมิรูปภาพต่อจากคุณครูดูค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนแผนภูมิรูปภาพเสร็จแล้ว เรามาดูกันค่ะ ว่าแผนภูมิรูปภาพที่นักเรียนเขียนนั้นจะตรงกับคุณครูไหมค่ะ นักเรียนลงมือทำกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เขียนแผนภูมิรูปภาพกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแผนภูมิรูปภาพที่นักเรียนเขียนนั้นจะตรงกับคุณครูไหมค่ะ ชอบกินเยลลี่ 18 คนจะต้องวาดรูป 18 หารด้วย 3 เท่ากับ 6 รูปค่ะ ชอบกินโดนัท 24 คนจะต้องวาดรูป 24 หารด้วย 3 เท่ากับ 8 รูปค่ะ และชอบกินขนมไข่ 9 คน ต้องวาดรูป 9 หารด้วย 3 เท่ากับ 3 รูปค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนได้แผนภูมิรูปภาพตรงกันกับคุณครูใช่ไหมคะ ในตอนนี้อาจจะมีนักเรียนบางคนที่ยังไม่มั่นใจในการเขียนแผนภูมิรูปภาพ งั้นเรามาลองเขียนแผนภูมิรูปภาพกันอีกสักข้อหนึ่งนะคะ คุณครูมีข้อมูลที่อยากจะให้นักเรียนช่วยคุณครูเขียนแผนภูมิรูปภาพค่ะ เป็นข้อมูลผักที่นักเรียนชั้นป.3 เก็บได้ในวันศุกร์ มีข้อมูลดังนี้ค่ะ ผักชี 40 ต้น คะน้า 35 ต้น ผักกาดหอม 30 ต้น กวางตุ้ง 15 ต้น และต้นหอม 20 ต้นค่ะ ในการเขียนแผนภูมิรูปภาพนั้นต้องประกอบด้วย ชื่อแผนภูมิรูปภาพ ตัวแผนภูมิรูปภาพ และข้อกำหนด จากข้อมูลในข้างต้นที่นักเรียนเห็น นักเรียนจะตั้งชื่อแผนภูมิรูปภาพว่าอย่างไรคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ แก้วตาเชิญเลยค่ะ
จำนวนผักที่นักเรียนชั้นป.3 เก็บได้ในวันศุกร์ค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ข้อมูลที่ได้มานั้นมีทั้งหมดกี่รายการคะ และมีรายการอะไรบ้างคะ
ข้อมูลมี 5 รายการ ได้แก่ ผักชี คะน้า ผักกาดหอม กวางตุ้ง และต้นหอมค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แก้วตา เมื่อเราได้ชื่อแผนภูมิรูปภาพ และจำนวนรายการในตัวแผนภูมิรูปภาพแล้ว นักเรียนมาช่วยคุณครูพิจารณาในการกำหนดข้อกำหนดให้กับแผนภูมิรูปภาพนี้กันค่ะ เมื่อพิจารณา 40 35 30 15 และ 20 มีจำนวนใดบ้างคะ ที่หารจำนวนเหล่านี้ได้ลงตัวค่ะ
5 ครับ 40 35 30 15 และ 20 หารด้วย 5 ลงตัวครับ
เก่งมากเลยค่ะ ต้นกล้า ถ้าคุณครูกำหนดให้วงกลม1รูป แทนจำนวนผัก5ต้น นั่นหมายความว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ หมายความว่าผัก 5 ต้นเราจะเขียนแทนด้วยวงกลม 1 รูปค่ะ เมื่อพิจารณาข้อมูลในแต่ละรายการจะได้ว่า ผักชี 40 ต้น ต้องวาดรูป 40 หารด้วย 5 เท่ากับ 8 รูปค่ะ คะน้า 35 ต้น ต้องวาดรูป 35 หารด้วย 5 เท่ากับ 7 รูปค่ะ ผักกาดหอม 30 ต้น ต้องวาดรูป 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 รูปค่ะ กวางตุ้ง 15 ต้น ต้องวาดรูป 15 หารด้วย 5 เท่ากับ 3 รูปค่ะ และต้นหอม 20 ต้น ต้องวาดรูป 20 หารด้วย 5 เท่ากับ 4 รูปค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนพอจะเขียนแผนภูมิรูปภาพได้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าคุณครูกำหนดให้รูปใบไม้1รูปแทนจำนวนผัก 10 ต้น หมายความว่าอย่างไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ หมายความว่าผัก 10 ต้น เราจะเขียนแทนด้วยรูปใบไม้1รูป เมื่อพิจารณา 40 35 30 15 และ 20 แต่ละจำนวนจัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 10 ได้หรือไม่คะ เรามาดูกันค่ะ จะได้ว่าผักชี 40 ต้น จัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 10 ได้กี่กลุ่มคะ 4 กลุ่มค่ะ จะต้องวาดรูปใบไม้บนแผนภูมิรูปภาพ 4 รูปค่ะ คะน้า 35 ต้น จัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 10 ได้กี่กลุ่มคะ 3 กลุ่มค่ะ และเหลือคะน้าอีก 5 ต้น จะต้องวาดรูปใบไม้ 3 รูป และใช้รูปใบไม้ครึ่งรูปแทนจำนวนผัก 5 ต้นค่ะ จากนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนแผนภูมิรูปภาพต่อจากของคุณครูให้เสร็จสมบูรณ์ เมื่อนักเรียนเขียนแผนภูมิรูปภาพเสร็จแล้ว เรามาดูกันค่ะ ว่าแผนภูมิรูปภาพที่นักเรียนเขียนนั้นจะตรงกับคุณครูไหมค่ะ นักเรียนลงมือทำกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เขียนแผนภูมิรูปภาพกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแผนภูมิรูปภาพที่นักเรียนเขียนนั้น ตรงกันกับแผนภูมิรูปภาพของคุณครูไหมค่ะ ผักกาดหอม 30 ต้น จัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 10 ได้ 3 กลุ่ม เขียนแทนด้วยรูปใบไม้ 3 รูปค่ะ กวางตุ้ง 15 ต้น จัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 10 ได้ 1 กลุ่มและเหลืออีก 5 เขียนแทนด้วยรูปใบไม้ 1 รูป และรูปใบไม้ครึ่งรูปค่ะ ต้นหอม 20 ต้น จัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 10 ได้ 2 กลุ่ม เขียนแทนด้วยรูปใบไม้ 2 รูปค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนเขียนแผนภูมิรูปภาพได้ตรงกันกับคุณครูไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูคิดว่านักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนแผนภูมิรูปภาพมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะค่ะ จากกิจกรรมในข้างต้น คุณครูคิดว่านักเรียนคงเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนแผนภูมิรูปภาพมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ หากนักเรียนต้องการเพิ่มความเข้าใจให้กับตนเอง นักเรียนสามารถฝึกฝนโดยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้นะคะ ดังนั้นในการเขียนแผนภูมิรูปภาพต้องประกอบด้วยอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ การเขียนแผนภูมิรูปภาพต้องประกอบด้วย ชื่อแผนภูมิรูปภาพ ตัวแผนภูมิรูปภาพ และข้อกำหนดค่ะ ซึ่งข้อมูลชนิดเดียวกัน สามารถเขียนแผนภูมิรูปภาพ โดยใช้ข้อกำหนดที่แตกต่างกัน และจำนวนรูปภาพที่เขียนบนแผนภูมิรูปภาพนั้น จะขึ้นอยู่กับข้อมูลและข้อกำหนดค่ะ คุณครูหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนแผนภูมิรูปภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ